ที่เราจะจับแจกเป็นของรางวัลกลับไปค่ะเรายังมีหนังสือเล่มนี้ด้วยรวยด้วยภาษีจาก เอ อี ซี และ เอฟ ที เอ หากว่าคุณเป็นผู้นำเข้าส่งออกอยู่แล้วเรื่องของภาษีเป็นสิ่งสำคัญใช่ไหมคะคุณมีวิธีการใดที่จะช่วยลดหรือใช้สิทธิประโยชน์จากภาษีได้บ้างหนังสือเล่มนี้ช่วยคุณได้วันนี้มาในจำนวนจำกัดนะคะซึ่งจะจับแจกในช่วงท้ายเท่านั้นค่ะหรือว่าท่านอาจารย์สายัน จันทร์วิภาสวงศ์ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ค่ะอาจจะมีคำถามสนุกๆในช่วงที่ท่านบรรยายให้ทุกท่านได้ติดตามกันและรับแจกหนังสือเล่มนี้ด้วยค่ะ และในตอนนี้นะคะคิดว่าน่าจะเป็นโอกาสดีค่ะที่เราจะได้เริ่มการสัมมนาของเราแล้วค่ะดิฉันขอเรียนเชิญคุณเอกฉัตรศรีตวรรัตน์ผู้อำนวยการสำนักพัฒนาการค้าและธุรกิจไลฟ์สไตล์กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศประธานในพิธีกล่าวเปิดงานสัมมนาขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ก็ สวัสดีนะครับ เรียนท่านพิธีกรนะครับท่านผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านนะฮะ ผมก็รู้สึกยินดีนะครับ ที่มาเป็นประธานในพิธีเปิดการสัมมนาขับเคลื่อน กลยุทธ์การค้าอาเซียนรุกและรับสู่ เอ อี ซี ในวันนี้นะครับ ก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่นะครับว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ประเทศไทยก็จะต้องเข้าสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะครับ หรือ เอ อี ซี อย่างสมบูรณ์นะครับการค้าชายแดนกับสี่ประเทศเพื่อนบ้านอย่างเช่น ที่ติดกันก็ประเทศเมียนมากัมพูชาสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและประเทศมาเลเซียก็เข้าจะก็จะเข้ามามีบทบาทนะฮะสำคัญอย่างยิ่ง และปัจจุบันเนี่ยไม่ได้เป็นเพียงการค้าระหว่างประเทศเพื่อนบ้านที่มีพื้นที่ติดต่อกันเท่านั้นนะครับก็จะยังเป็นการขยาย การค้าไปถึง ผ่านชายแดนไปยังประเทศที่สามใช่ไหมอาทิเช่นเวียดนามจีนตอนใต้และสิงคโปร์ นะฮะเพราะมีการพัฒนาระบบการขนส่งเชื่อมโยงระหว่างภูมิภาคซึ่งไทยอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ที่จะช่วยสนับสนุนให้ไทยมีบทบาทในการค้าและการลงทุนระหว่างประเทศเพื่อนบ้าน จะเห็นได้จากมูลค่าการค้านะครับที่เพิ่มขึ้นนะฮะระหว่างไทยกับสี่ประเทศเพื่อนบ้าน เมียนมากัมพูชาและสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและมาเลเซีย ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สาม ล้านล้านบาทเพิ่มขึ้นประมาณร้อยละเจ็ดนะครับจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่มีมูลค่า หนึ่งจุดสามสาม ล้านล้านบาท ขณะที่มูลค่าการค้ารวมระหว่างไทยกับจีนตอนใต้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อยู่ที่ สองจุดหนึ่งศูนย์ ล้านล้านบาทเพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ร้อยละสี่นะครับประมาณร้อยละสี่ที่มีมูลค่าประมาณ สองจุดศูนย์หนึ่ง ล้านล้านบาทดังนั้นเนี่ย